แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากซื้อมันเป็นรถเช่า car rent ก็คือรถเช่า ผมก็ว่าแล้วว่ามันดูแบบใหม่มากๆ ต้องน่าจะซื้อผ่านเต็นท์มา เพราะว่าเหมือนเขาทำมาเรียบร้อยแล้วทำมาสวยแล้ว แต่ขายดีที่สุดคือสีนี้ ส่วนใหญ่รถเช่าก็จะเป็นสีนี้เพราะว่าสาเหตุเพราะว่ามันสกปรกยาก ดูดูคันนี้นะ กับรถที่ผมจอดขายเนี่ยเผลอๆคันนี้ดูสะอาดกว่าอีก <laughs> ในพอสีดำมันดูดูสกปรกง่ายใช่ไหมครับ ดูสีนี้กับสีนี้เดียวกล้าว่าไหนใหม่ว่ากันนะ ผมว่าเผลอๆรถกล้าดูใหม่กว่าอีก เห็นไหม ในขณะผมทำแววแววเลยนะ แต่ว่าพอเป็นสีบรอนซ์เงินมันดูแลรักษาง่าย อย่าคิดนานนะ ยิ่งคิดนานราคายิ่งตกครับ
ใช่
รถมือสองมันไม่เหมือนอย่างอื่น มันอยู่ที่ราคากลางที่ธนาคารเขาให้ ปีที่แล้วธนาคารปรับราคากลางลงทุก ๆ เดือน ผมซื้อถอยลงมาทุกเดือน แต่ปีนี้สามเดือนลงรอบ สองเดือนลงรอบ บางเดือนไม่ลงก็มีดังนั้นวันนี้ผมคุยกันเนี้ยเราคุยณวันนี้กะกลับมาที่สองเดือนเอาบางวันก่อนให้เท่านี้ ไม่แล้วกติกาใหม่ก็คือต้องดูราคากลางมาก่อนครับ
ไม่เกินเดือนหนึ่งได้ไหม
เออเอาอย่างนี้ ผมอะให้ราคากะไว้เท่านี้ กะจะไปเช็คที่ไหนมาก็ได้ ไปเช็คได้ทุกที่เลย แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์กลับมาผมให้ราคาเดิม เพราะว่าคนขายหลักการคือเขาอยากได้ราคาสูงสุด คนซื้อหลักการคืออยากได้ราคาต่ำสุด อันนี้คือธรรมชาติมนุษย์อยู่แล้วเนาะทีนี้กะลองดูว่าราคาที่ผมให้ไปถ้ารับได้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยที่เราคุยกันผมซื้อราคานี้แหละ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่กะลองไปที่หลายที่ หรือไม่ดีไม่ดีกะลองกลับไปถามที่เดิม ผมคิดว่าเขาน่าจะให้ราคาสูง เพราะว่าเราเพิ่งซื้อจากที่เขา ลองดูลองดูไม่น่าเสียหาย เนาะ
ค่ะ
โอเค terima kasih ครับ